หนึ่งทริคสำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ซึ่งวันนี้โค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex นะคะ จะมาแชร์วิธีการที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จอีกหนึ่งทริคนั่นก็คือพลังใจค่ะทุกคน ซึ่งพลังใจของเรานะคะ ใกล้ๆที่สุดคือพลังใจจากครอบครัวนั่นเองค่ะนะคะ ต้องบอกว่าคนใกล้ตัวมีผลสำคัญมาก และก็มีนะอิทธิพลสำคัญมากต่อความสำเร็จในชีวิตเรานะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยาหรือลูกหรือครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะคะ บุคคลเหล่านี้ค่ะจะเป็นพลังใจเล็กๆหรือว่าเป็นแรงขับเคลื่อนหนึ่งที่จะทำให้เราก้าวเดินต่อไปที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่นะคะ โดยเฉพาะบางคนอาจจะใช้พลังใจในเรื่องของจากลูกก็ได้ เพราะว่าเวลาแรงขับจากลูกหรือว่านะคนที่เรารักนะคะ จะทำให้เรานั้นมีแรงขับเคลื่อนหรือว่ามีพลังที่จะทำให้เราทำเพื่อเขานะ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่ก็ได้ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะมีอิทธิพลต่อใจเราเช่นกัน เพราะว่าเราอยากเห็นท่านสบาย เราอยากให้ท่านเห็นเราประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะจะทำให้เรานะคะสร้างแรงขับเคลื่อนหรือว่าทำอะไรได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ทำโดยมองว่าถ้าเราสำเร็จนะ พ่อแม่เราจะสบาย ลูกเราจะสบาย ครอบครัวเราจะสบาย ภรรยาภรรยาเราจะสบาย สามีเราจะสบาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะจะเป็นทริคสำคัญในการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จหรือว่าเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีมาก ที่จะทำให้เรานะคะทำให้เรานั้นมี energy มีพลังนะคะ ที่จะเรียนรู้อะไรบางอย่าง ศึกษาอะไรบางอย่าง และที่สำคัญลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และจงใช้พลังเหล่านี้ค่ะในการที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่นะคะ เวลาเรามองปุ๊บ เฮ้ย ถ้าเราตั้งใจทำอะไรบางอย่าง และถ้าเราสำเร็จขึ้นมา ลูกเราสบาย พ่อแม่เราสบาย คนในครอบครัวเราสบาย แบบนี้ค่ะจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะ ลองใช้ทริคเหล่านี้นะคะ ในการที่จะพาคุณขับเคลื่อนหรือว่าพาชีวิตของคุณนั้นประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็ให้ขอบคุณทุกคนด้วยนะ คีย์หนึ่งคือคุณต้องขอบคุณทุกคน ไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงดูเรามา ไม่ว่าวันนี้ครอบครัวคุณอาจจะจนอยู่หรือว่ายังไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่ต้องบอกว่าทุกคนนะคะ พ่อกับแม่เราให้ชีวิตเรามาแล้วนะ ให้ร่างกายเรามาแล้ว ให้สติปัญญาให้สมองเรามาแล้ว สิ่งหนึ่งที่เราจะประสบความสำเร็จคือตัวเรานี่แหละ พาตัวเราเดินทางต่อไป แล้วก็ขอบคุณทุกคน ขอบคุณญาติพี่น้อง ขอบคุณครอบครัว แล้วก็ทุกๆคนที่นะคะทำให้เราเติบโตมาเป็นวันนี้ และจากนี้ไปเราจะทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะด้วยตัวเราลองใช้ทริคเหล่านี้ค่ะนะคะในการขับเคลื่อนตัวเอง แล้วก็ถ้าเป็นครอบครัวแล้วก็ลูกๆก็ขอบคุณลูกๆด้วยนะคะ ขอบคุณลูกๆนะคะที่เกิดมาเป็นลูกของเราไม่ว่าวันนี้เขาอาจจะน่ารักไม่น่ารักไม่เกี่ยว แต่ว่าเขาคือคนสำคัญในชีวิตเรา ขอบคุณสามีนะคะที่อยู่เคียงข้างเราไม่ว่าวันที่เราจะเหนื่อยจะท้อจะร้องไห้ เขาก็ยังอยู่เคียงข้างเราเสมอ ขอบคุณภรรยาที่น่ารักที่ดูแลเรามาตั้งแต่อยู่ด้วยกัน แล้วก็ทำให้เรามีจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งการขอบคุณสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะทำให้จิตใจของคุณฟู แล้วก็มีความสุขมากขึ้น และพร้อมที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อครอบครัวของเรา เพื่อคนที่เรารักนะคะ ลองใช้ทริคนี้ค่ะในการที่จะทำให้คุณมีพลังใจในการเดินทางในชีวิต แล้วก็สิ่งเหล่านี้แหละจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ขอบคุณทุกวันฝึกทุกวันฝึก จะทำให้มันเป็นชีวิตปกติ และชีวิตประจำวันของคุณค่ะ และวันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จแล้วร่ำรวยแล้วก็ยังต้องขอบคุณเขาต่อไป เพราะว่าเขาคือหนึ่งในบุคคลที่ทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ